รักพังเพราะต่างกันเกินไป เก้าดาราสาวแต่งงานหนุ่มต่างชาติ แต่สุดท้ายรักไปไม่รอด จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณเบลนันทิตา และอดีตสามีคุณสตีเวนฮิโรชิ อิมานุระ นักร้องเจ้าของเพลงดังเสียงที่เปลี่ยน ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้แต่งงานกับสามีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกัน แล้วย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่สหรัฐอเมริกา และล่าสุดนั้นเธอก็ได้เลิกลากับสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และเตรียมกลับเมืองไทย โดยบอกถึงสาเหตุที่ว่าเมื่อคนเราไปต่อกันไม่ได้ เราก็ต้องไปตามทางของใครของมันนั่นเอง คุณพอล่าเทเลอร์ และอดีตสามีคุณเอ็ดเวิร์ด สามีลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ยุติชีวิตคู่ หลังใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาร่วมกันมานานถึง สิบสอง ปี มีลูกด้วยกัน สาม คน เหลือเพียงความรักในความเป็นเพื่อน และความเป็นพ่อและแม่ของเด็กๆเท่านั้นเอง คุณสุนารีราชสีมา นักร้องลูกทุ่งเสียงดี ที่ทำเอาแฟนๆ ถึงกับส่งกำลังใจให้กันแบบรัวๆ กับคู่รักต่างวัย คุณสุนารีกับคุณวาลเตอร์ อดีตสามีหนุ่มชาวเนเธอร์แลนด์ หลังทั้งคู่ฝ่ามรสุมต่างๆ จนครองรักกันมานานถึง สิบ ปี แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ก็ต้องจบลงไปอย่างน่าเสียดาย คุณเมย่า นนทวัน มิสไทยแลนด์เวิลด์ ปี สองพันสิบสี่ เธอเคยแต่งงานกับอดีตสามีคุณฟิลิปบามัส นักธุรกิจชาวสวิตเซอร์แลนด์ และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน แต่ความสัมพันธ์นี้ก็ต้องจบลงไปอย่างน่าเสียดายเมื่อปี หกสอง ที่ผ่านมาครับ คงเหลือไว้เพียงความเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกเท่านั้นเอง และล่าสุดเธอได้พบรักครั้งใหม่กับคุณชาบิ นายแบบหนุ่มสุดหล่อชาวสเปน และได้สละโสดรอบสองกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม คุณต้อมรัชนีกร นักแสดงสาวรุ่นใหญ่มากฝีมือ ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่เคยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่มาก่อน โดยเจ้าตัวเคยแต่งงานกับคุณชาฮีวาตฟี่ อดีตสามีชาวต่างชาติ และได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาได้เพียงแค่ปีกว่าๆ สุดท้ายจึงตัดสินใจวางแผนหนีกลับไทยและเลิกลากันในที่สุด คุณตุ๊กจานีเป็นอีกหนึ่งดาราสาวรุ่นใหญ่ที่เคยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เช่นกัน เพราะครั้งหนึ่งคุณตุ๊กเคยแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กับคุณแซมเซอร์จิโอ สามีหนุ่มชาวอิตาเลียน ซึ่งมีอายุน้อยกว่า ห้า ปี และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน แต่แล้วระหว่างการใช้ชีวิตคู่ช่วงแรกก็มีปัญหา เพราะจับได้ว่าอีกฝ่ายนั้นไปมีคนอื่นนั่นเองครับ คุณโอเดตเฮนเลียต นางแบบสาวรุ่นใหญ่สุดเซ็กซี่ เรียกได้ว่าเคยแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กับคุณโจนาธานแมคคินนี อดีตสามีหนุ่มชาวอเมริกา โดยใช้เวลาเพียงแค่ สาม เดือนในการศึกษาดูใจกัน แต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มมีปัญหากัน และตัดสินใจหย่ากับอดีตสามีในที่สุด คุณชามไอวลิน และอดีตสามีคุณเจมส์โทมัส อดีตสามีมหาเศรษฐีชาวออสเตรเลีย ที่ลั่นระฆังวิวาห์ไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาลงด้วยเหตุผลส่วนตัว ไม่มีเรื่องของมือที่สามแต่อย่างใด ปิดท้ายกันที่คุณลูกตาลชโลมจิต นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ เรียกได้ว่าแต่งงานกันสวีทหวานไม่ทันไร คุณลูกตาลและคุณอดัมซีมา อดีตสามีหนุ่มตาน้ำข้าวก็ขาเตียงหัก เพราะมีข่าวลือหนาหูเมาส์กันต่างๆนานา งานนี้เป็นการจบกันแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ